สุดยอดครับตอนนี้ขึ้นมาถึงกันแล้วครับ เขาติ่งขลุ่ยเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับ มีลานกลางเต็นท์ตรงนี้ครับเป็น terrace ครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น terrace ครับ บรรยากาศชิวๆนะครับ ดูครับ ดูครับ เป็น terrace อยู่ข้างบนครับกลางเต็นท์นะครับ วิว สวยๆครับ มองลงไปในเมืองครับ ประมาณนี้ครับ น่าจะเริ่มเข้าสู่ทางชันๆแล้วนะครับ นี่ทำไมหาจังหวะเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ทางดีมีเซเว่นครับ เดี๋ยวไปตามดู CRF 300หน่อย อันนี้น่าจะเป็นการเลือกลายผิดนะครับ เนินนี้น่าจะเป็นจุด ไฮไลท์ของเขาเลยครับเป็นทางปูนนะครับ การแสดงอีกแล้ว อัปเดตเส้นทางขึ้นเขาติงคุยกันนะครับนี่ครับเขาบอกว่าอีก500 เมตรนะครับ เห็นมีป้ายแล้วนะครับ ปักหมุดมาได้เลยนะครับใครมาไม่ถูกนะครับ เขาเสีย เป็นเส้นทางขึ้นสู่จุดกลางเต็นท์นะครับ ข้างบนก็จะเป็นจุดกลางเต็นท์แล้วก็ชมวิวนะครับ นี่ครับมีป้ายบอกมาเป็นระยะนะครับพอเลี้ยวเข้ามาแล้วเขาติ่งคุยนะครับ เขาเสี่ยงเขาบอกงี้ นี่ครับ เราก็ลงจากทางคอนกรีตนะครับแล้วก็มุ่งหน้านะครับ ขึ้นสู่เขาติ่งคุยนะครับเขาจะมีป้ายบอกทางนะครับเราปัก หมุดมาได้เลยนะครับปัก GPS มาครับ พอเราเปิด GPS มาแล้วก็เจอป้ายแล้วก็อ่านป้ายนะครับขี่ตามป้ายมาเรื่อยๆนะครับ เส้นทางเข้ามาแรกๆจะเป็นทางหินลูกรังนะครับ นำทีมโดย CRF 300L ครับตามด้วยแรนรี่นะครับ เส้นทางเข้ามาแรกๆก็ยังเป็นทางหินนะครับ ทางหินลูกรังครับ ไม่โหดมากครับ <laughs> เราก็ขี่ตามป้ายไปเรื่อยๆนะครับเขามีป้ายบอกทางนะครับ นี่ครับ มีป้ายแล้วก็มีลูกศรบอก น่าจะเริ่มเข้าสู่ทางชันๆแล้วนะครับ นี่ทำไมหาจังหวะเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ดูครับดูพี่อาร์ตครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นดันเนินนะครับ12 ตันเขาบอกว่าห้ามขึ้นนะ12 ตันนะมัน โอ้โหตรงนี้ชันเอาเรื่องครับ ทางปูนนะครับ ดันขึ้นไปเรื่อยๆครับ โอ้โหยกล้อไปทีนึง โอ้โห ดูพีเอสก่อนครับ SN ดูโลครับ โอ้ยเรียบร้อยดิ ทางดีมีเซเว่นครับ เดี๋ยวไปตามดู CRF 300หน่อย อันนี้น่าจะเป็นการเลือกลายผิดนะครับ เนินนี้น่าจะเป็นจุด ไฮไลท์ของเขาเลยครับเป็นทางปูนนะครับ การแสดงอีกแล้ว เป็นไฮไลท์ของเขาเลยครับตรงนี้ครับ จุดนี้จะเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับดันเนินชันๆขึ้นมานะครับแล้วก็จะมี ร่องน้ำนะครับเป็นทางขาดนะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับถ้าเกิดเราตกร่องนะครับ balance ไม่ดี ต้องลงไปตั้งลำใหม่นะครับ นะครับวิว เขาติ่งคุยนะครับ เส้นทางก็จะประมาณนี้ครับข้างบนนะครับ เป็นจุดกางเต็นท์
ไม่มั่นใจเลยว่ะพี่
ถ้าพี่ไม่มั่นใจนะ พี่ก็เอาขาขวาเนี่ยพายมาเนี่ยขาขวาพายมาเนี่ย ก็ไปนะ
มันจะไม่ถึงเลยดิ
ถึง พี่ก็เอาขาขวาเหยียบพื้นคอนกรีตไปไง ก็ขี่ขึ้นไปเรื่อยๆตรงนั้นไม่ได้มีร่องน้ำมันไม่ได้มีร่องไปเลยถ้าพี่ไม่กล้าขึ้นตรงเนี้ยพี่เอารถลงไปในเนี้ยเนี่ยเอารถลงกันเนี่ย พี่ก็เอาขาเนี่ยเหยียบมาปูนมาเนี่ย ไปเอาไปนี่มันจะได้ไม่ล้ม ยังไงพี่ก็ไม่ล้ม พี่เอาขาขวามาเนี่ยเพราะตรงเนี้ย ถ้าพี่บิดไม่สุดอ่ะพี่ก็ต้องล้มตรงนั้น เพราะมันจอดแล้วไง ตามจริงมันต้องมาตั้งแต่นู่นเลย นั่นแหละขี่ไปเลยทีนี้ พี่ก็พายไป นั่นแหละ นั่นแหละไป ไปเลยไปเลยไปเลย เบรกหน้าไป ไปเลยนิดเดียวเอาให้มันตกลงไปร่องไปเลย รถพี่ขึ้นได้อยู่แล้วร่องนั้น ขี่ไปเลยเอาล้อหน้าลง เลาะไปในข้างกำแพงอ่ะ ข้างลาดยาง ไม่ต้องไปเร็วค่อยๆไป ลงไปเลย มันไปได้อยู่ โอเค เออ ติงคุยติงคุย สุดยอดครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ เส้นทางยากแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็ช่วง ก่อนถึงยอดเขาก็จะเป็น หินลอยๆนะครับ มีห้องน้ำเลยนะครับ เขาติงคุย สุดยอดครับ ตอนนี้ขึ้นมาถึงกันแล้วครับ เขาติงคุยเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศครับ นี่ครับ มีลานกลางเต็นท์ตรงนี้ครับเป็น terrace ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น terrace ครับ บรรยากาศชิวๆนะครับ ดูครับ ตรงครับ เป็น terrace อยู่ข้างบนครับกลางเต็นท์นะครับ วิว สวยๆครับ มองลงไปในเมืองครับ ประมาณนี้ครับ
วิวก็สวยๆครับ มองลงไปเห็น ไฟเมืองระยองครับนี่ครับประมาณนี้ครับเขาติ่งคุยนะครับ